นอกเหนือจากนั้นเจ้าเข้าช่วงเดือนเมษายนจะอี้จะบ่อู้ถึงมาได้เลยเรื่องของเทศกาลปีใหม่เมือง คุณผู้ชมปักหมุดสถานที่ท่องเที่ยวไว้แล้วหรือยังถ้ายังบ่มีลองฟังในรายการเจ้านี่ตีภาคเหนือเจ้าเขาก็มีมาแนะนำเหมือนกัน
ครับ
ขอไล่เรียงไปเลยนะเจ้ากิจกรรมไฮไลท์สงกรานต์ภาคเหนือ แบ่งตามจังหวัดดังนี้นะเจ้าฟังกันให้ดีๆ เจียงใหม่ 4-20 เมษายนเจ้าเปิ่นจะมีพิธีอัญเชิญบวงสรวงน้ำศักดิ์สิทธิ์เก้าแห่งถึง 4-9 เมษายนนะเจ้างานนี่รวมไปถึงประเพณีสรงน้ำพระมหาธาตุเจดีย์แล้วก็สักการะบูชา พระสัพพัญญูเจ้าเดชเมืองติวัดเชียงยืน งานนี้เปิ่นจัด 7-15 เมษายนนะเจ้า รวมไปถึงมีพิธีตักบาตรสรงน้ำทิกอมเจดีย์หลวงห่มผ้าพระมหาเจดีย์ตวยนะเจ้าติวัดเจดีย์หลวงวรวิหารวันที่20เมษายนตวยเปิ่นบอกว่างานนี้ในพื้นที่จังหวัดเจียงใหม่เอาใจสายปาร์ตี้ตวยนะเจ้าสาดน้ำกันแบบชุ่มช่ำเลยนะเจ้าตีร้านม่วนใจนะเจ้าเปิ่นบอกว่าเป็น
ครับ
Water War เชียงใหม่ 2024 งานนี้เปิ่นก็จัดตีศูนย์การค้าเมยา 12-16 เมษายนนะเจ้า
ส่วนตีจังหวัดลำพูนนะครับจะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่20เมษายนนะครับก็จะมีตาลเจดีย์ทรายตาลตุงปีใหม่สงน้ำพระพุทธรูปงานตัดตุงปีใหม่ตีวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับและมีงานประเพณีปีใหม่เมืองบ้านโฮงจุ่มใจปีใหม่เมืองเตือตี19ตีควงวัฒนธรรมสายใยชุมชนวัดบ้านโฮงซึ่งจัดระหว่าง 13 ถึง 16 ครับมีประเพณีเปลี่ยนผ้าและสรงน้ำอนุสาวรีย์3ครูบาและเปิดป้ายหอประวัติศาสตร์ตีอำเภอลี่สมโภชดาบน้ำลี่สิริเวียงชัยนะครับวันที่19ถึง20เมษายนครับ
ไปพอตีจังหวัดลำปางกันพองตีจังหวัดลำปางก็จะมีงานสลุงหลวงกลองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปางนะเจ้ามีการประกวดหม้อตกแต่งหม้อสังขารการแสดงศิลปะวัฒนธรรม กิจกรรมควงแก้วเวียงละกรนะเจ้าเปิ่นจะจัดขึ้นตีลานสนามหน้าพิพิธภัณฑ์การเฮียนฮู้เมืองลำปางเปิ่นจะจัดยาวไปจนถึงวันที่13เมษายนเลยนะเจ้าคุณผู้ชม รวมไปถึงขบวนแห่จุมพระขบวนแห่เป่าเวณีปีใหม่เมืองนครลำปางตีสถานีรถไฟนครลำปางถึงลานสนามหน้าพิพิธภัณฑ์การเห็นฮู้เมืองลำปางในวันที่13เมษายนเจ้า
NBT เขาจะไปถ่ายทอดวันที่12 ตอนเปิ้นแห่ขบวนสลุงหลวงเนาะตั้งแต่
เจ้า
บ่าย3 โมงเกิงเป็นต้นไปท่าพอเนอร์นะครับ
เจ้า
ส่วนที่จังหวัดแพร่ครับงานประเพณีสืบสานถ้ำผานางคอยส่งน้ำพระแห่ขบวน 12 ราศีนะครับแล้วก็มีสงกรานต์หม้อฮอมอันนี้ตีขึ้นจื่อเลยนะครับวันที่ 17 เมษายนมีประเพณีแห่น้ำช้างตีอำเภอวังจิ้นตัวนะครับ
เจ้า รวมไปถึงตีจังหวัดเจียงไฮ้คุณผู้ชมน่าสนใจบ่แพ้กันนะเจ้ามีบวงสรวงเจ้าเมืองขบวนแห่พระหน้าลานควงวัฒนธรรมหน้าตีว่าการอำเภอเจียงของงานนี้เปิดจะ 11-14 เมษายน งานทำบุญตักบาตรก่อเจดีย์ทรายหดน้ำพระสรงน้ำพระตี้สวนตุงและโคมนครเจียงฮาย วันตี้ 12 ถึง 13 เมษายนนะเจ้า
แล้วก็มีเจียงแสนมันก็ 16 ถึง 18 เจียงแสนสี่แผ่นดินเหมือนกั๋นนะครับ
แม่นเจ้า เจ้า
ของพะเยานี่เป๋นขบวนแห่พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองดอกคำใต้ มีพิธีสรงน้ำพญางำเมืองนะครับ ตี้จังหวัดพะเยาก็จัดถึง 15 เมษายน
ตี้น่านเปิ้นจัด 12 ถึง 15 เมษายน คึกคักเช่นเดียวกั๋นเจ้า ขบวนแห่นางสงกรานต์ ขบวนทางศิลปวัฒนธรรม ตี้ถนนข้าวแต๋นนะเจ้า มีประเพณีสมโภชสรงน้ำพระราชทานพระลักษณ์เมืองน่าน สืบชะตาหลวงเมืองน่าน ในเทศกาลสงกรานต์ตี้วัดมิ่งเมืองนะเจ้า
ครับ ตี้แม่ฮ่องสอนจังหวัดสุดท้ายนะครับ มีขบวนแห่พระพุทธรูป ปางประทานพร แล้วก็มีก๋านแข่งขันพายเฮือ กิจกรรมชกมวยทะเลนะครับ จัดตี้สวนสาธารณะหนองจองคำครับ
น่าไปแอ่วกู้ตี้เลยเจ้า
แม่นครับ ก็ฮ่วมกั๋นสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของปี๋ใหม่เมืองบ้านเฮากั๋น
แม่นแล้วนะเจ้า
ครับ